สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอนในสยามโฟนนิวส์อีกเช่นเคยนะคะ และข่าวแรกในวันนี้ค่ะ จริงหรือที่ BlackBerry จะเปิดตัวสมาร์ทโฟน Android BlackBerry อาจจะนำแพลตฟอร์ม Android มาใช้งานบนสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ดังกล่าว เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการมุ่งเน้นพัฒนาซอฟต์แวร์ และระบบการจัดการมากกว่าการยึดติดอยู่กับระบบปฏิบัติการของตัวเอง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้หากมีขึ้นจริง ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ แม้ว่าในอดีต BlackBerry จะเคยมีความเกี่ยวข้องกับ Android อยู่บ้างก็ตามลองนึกภาพสมาร์ทโฟน Android ที่มีระบบรักษาความปลอดภัยที่เชื่อถือได้ของ BlackBerry พร้อมเครื่องมือสำหรับการใช้งานในองค์กรที่ครบถ้วน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ True จับมือ Google เปิดตัว True IDC Chromebook True IDC Chromebook คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่สามารถตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ได้อย่างลงตัว ใช้ง่ายสะดวกไม่ต้องติดตั้งโปรแกรม ใช้งานได้ทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ ผ่านโครงข่ายบรอดแบนด์ที่ใหญ่ที่สุดของกลุ่ม True ซึ่งจะช่วยสร้างประสบการณ์ใช้งานคลาวด์ให้กับคนใช้ได้อย่างแท้จริง ตอบโจทย์ทุกความต้องการทั้งเรียน เล่น และทำงานครบในเครื่องเดียว มาพร้อมกับฟังก์ชันที่โดดเด่นมากมาย การบูตเปิดเครื่องและสปีดการทำงานที่รวดเร็ว ทันสมัย ปลอดภัยด้วยการป้องกันไวรัส และอัปเดตระบบเวอร์ชันใหม่อยู่เสมอ เป็นเจ้าของ True IDC Chromebook ได้แล้ววันนี้ ในราคา 8,990 บาท ที่เว็บไซต์ itoma.com ค่ะ Samsung โชว์จอแสดงผล OLED แบบสุดล้ำ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกัน ที่ฮ่องกง Samsung ได้โชว์ต้นแบบจอแสดงผล OLED แบบโปร่งใส และแบบกระจกเงารุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่ง Samsung เชื่อว่าจอแสดงผลเหล่านี้มีศักยภาพสำหรับการนำไปใช้งานในเชิงพาณิชย์ จะถูกนำมาประยุกต์ใช้ร่วมกับเทคโนโลยี RealSense 3D ของ Intel สำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้นะคะ หลุดภาพ DOOGEE NOVA Y100X ขอบจอบางเพียงแค่ 1 มิลลิเมตรเท่านั้น DOOGEE สมาร์ทโฟนสัญชาติจีน เตรียมเปิดตัว Nova Y100X น้องใหม่ดีไซน์สวย ด้วยจุดเด่นที่น่าสนใจ คือหน้าจอแสดงผลกว้างหรือระยะห่างจากขอบจอเพียง 1 มิลลิเมตร คุณภาพระดับ HD กว้าง 5.0 นิ้ว ครอบทับด้วยกระจก Corning Gorilla Glass พร้อมด้วยเทคโนโลยี OGS และ 2.5D Curved Glass ให้เสมือนไร้ขอบจอ รวมถึงฝาหลังที่เคลือบสารป้องกันรอยนิ้วมือ และรอยขีดข่วนต่างๆ จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในเดือนมิถุนายนนี้ สามารถติดตามรายละเอียดอื่นๆ และราคาวางจำหน่ายของ DOOGEE ได้เร็วๆนี้นะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากเลยนะคะ ยังไงแล้วก็ขอให้คุณผู้ชมรักษาสุขภาพกันด้วย ส่วนตอนนี้หมดเวลาของแอนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ